สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ในวันอาทิตย์ ที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ก็กลับสู่โหมดทำงานอีกแวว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  <laughs> งานงานธุรกิจส่วนตัว ไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดชดเชยใดๆทั้งสิ้น เมื่อมีของออกมาก็ต้องรีบไปเก็บ เก็บมาแล้วก็ต้องรีบแปรรูป ไปส่งแม่ค้าในวันรุ่งขึ้น งั้นเขาจะไม่สด เก็บวันนี้แปรรูปส่งพรุ่งนี้นี่จะได้ของสดแม่ค้าก็จะชอบ ครับ แล้วเราก็จะได้เงินสดมาใช้ <laughs> เช่นเดียวกัน <laughs> เออหาเงินใช้ครับ วิธีหาเงินใช้ของบ้านเมืองเรามีหลายรูปแบบนะครับ ที่เป็นงานสุจริต คืออาชีพที่ผมทำนี่ปลูกมะรุมแปรรูปมะรุมส่งแม่ค้าตลาดนี่ก็เป็นเพียงหนึ่งในอีกหลายๆอาชีพที่เพื่อนๆมิตรรักแฟนเพลงท่านที่ต้องการหารายได้เพิ่ม หรือกำลังตกงานออกจากงานหรือเกษียณงานแล้ว ไม่มีอะไรทำก็อย่างที่บอกว่าหามะรุม มาปลูก หาเลือกพันธุ์ฝักใหญ่ๆ เม็ดใหญ่ๆ คือหาเม็ดพันธุ์ที่ใหญ่ๆ เมื่อเขาออกโตขึ้นมาเป็นมะรุม ออกลูกออกหลานมาก็จะใหญ่ตามพันธุ์ นะครับ หาไม่ยาก เม็ดพันธุ์ครับ ถ้าท่านผ่านไปเห็นบ้านใครเขามีมะรุม ที่มันแก่แห้งฝักจะเป็นสีน้ำตาล เนี่ยขอซื้อเขา บางทีเขาก็ไม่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 คิดเงิน เพราะถือว่ามันแก่แล้วแห้งแล้วครับ ซึ่งครั้งแรกผมที่เริ่มปลูกก็ไปแวะ เห็น บ้านหนึ่งเขาปลูกมะรุมไว้สองสามต้น แล้วก็เห็นฝักที่มันแห้งเป็นสีน้ำตาล ก็เลยลงไปขอซื้อเขา ซึ่งคุณลุงท่านนั้นท่านก็ใจดีมาก ท่านก็บอกโอ้ยไม่ต้องมาซื้อหรอก ของมันแก่อยู่กับต้นเนี่ย เอา ทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็ร่วงลงมา ก็เลยท่านก็ให้มาสิบฝัก เนี่ยก็เลยมาทำ ขยาย กิจการมาถึงบัดนี้ ประมาณ สิบสามสิบสี่ ปี ถึงก่อนจะเกษียณก็ได้เตรียมหาอาชีพไว้สำรอง เพราะเห็นว่าไอ้มะรุมนี่ปลูกง่ายโตเร็ว แล้วก็ได้ไปติดต่อแม่ค้าตามตลาด ซึ่งแม่ค้าส่วนใหญ่ก็บอกว่าไม่มีคนทำมาส่ง แต่มีคนมาถามซื้อ อันนี้เข้าทางเลยนะครับ ไม่มีคนส่ง แต่มีลูกค้ามาถามซื้อ ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยว ผมกำลังปลูกอยู่ เดี๋ยวถ้ามันมีแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ นี่ ก็เลย ทำมาหลังเกษียณมา สิบสี่ ปี ก็ทำมาถึงทุกวันนี้ก็เนี่ยได้รับเงินใช้อยู่เรื่อยๆนะครับ เหมือนหวยออก <laughs> ออกทั้งเดือนของผม หวยรัฐบาลออกงวดเดือนละสองงวด ผมเนี่ยออกเรื่อยๆ เดือนหนึ่งหลายครั้งหลายรอบ โอเคนะครับเพื่อนๆ ถ้ามีความสนใจอยากจะทำแบบผมก็ลองไปหาเม็ดพันธุ์มาปลูกดูนะครับ ท่านก็จะรู้ว่าโอ้ มันดีเช่นนี้เอง รับทรัพย์รับตังรายวัน กันเลยละครับท่านรับ เงินกันเพลินผมแทนเลย <laughs> โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะรีบแปรรูป โอเคครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ